เอาเข้ามือพอดีเลยวะ เลข8วันนี้ไม่ใช่วันของคุณงดเสี่ยง CMC 1 ครั้ง
9อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยล็อกงงวะเนี่ย9 9 9 9
เพราะว่าพี่เป่าให้ไง
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก The Boy Next World Series คนละกาลเวลาครับผมโฟร์ทคเชนนะครับรับบทเป็นจินครับ
โดนัทสุภวินนะครับรับบทเป็นพี่วิมครับ
แล้ววันนี้เรามาเล่นเกมกัน
เกมของเราก็คือไอ้นี่
ไอติม
มากินไอติมกันง่าย
อะไรอะเกมชื่ออะไรครับ
เกม CMC เสี่ยงดวง
เอ้ยชื่อเกมก็บ่งบอกเลยว่าเพราะว่าพี่เนี่ยค่อนข้างจะเข้าวัดแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีบ่อย
ส่วนผมนั้นไอคนดวงไม่ดีครับทุกคน ครับผม
รู้ไหมว่าทำไมมันเกี่ยวข้องอะไรกับ The Boy ของเรา
เพราะว่า
ผู้กัน
สายมูเตลู
โช
ใช่ไหม
ผู้กันก็จะอย่างนี้
ใช่ไหม
ชอบแหละใช่
แล้วกติกาเป็นไง
เตลู
กติกาเป็นไงครับ
กติกาเกมเซียมซีเสี่ยงดวงทุกคนจะได้เสี่ยงเซียมซีคนละ 5 ครั้ง โดยผลัดกันหยิบคนละ 1 ครั้ง ในเซียมซีแต่ละใบจะมีคะแนนที่แตกต่างกันออกไป ใครสะสมคะแนนได้มากที่สุด จะเป็นฝ่ายชนะ และผู้แพ้จะต้องถูกลงโทษ
โอเคครับผมมาเริ่มเกมกันดีกว่า
เอาไปยิงชุบก่อนดีกว่าว่า
ใครเริ่มก่อน
เดี๋ยวพี่ออกกรรไกรนะ
เดี๋ยวผมออกกระดาษ
โอเค
เป่ายิงชุบ
โอเคคนแพ้
เรายังหน้าคบกันอยู่ เราไม่เหลี่ยมกันพี่โดเริ่มก่อนครับ พี่ไม่ได้ลุ้นหวยลุ้นหวยไหมเนี่ยชึบเลข9
เบอร์9นั่นก็คืออุ้ยทำอะไรก็ดวงดีไปหมดรับ5คะแนน
เสี่ยง CMC อีก1ครั้ง
แสดงว่าก็ได้6ครั้งสิผมอะแต่ถ้าครั้งนี้ไม่ติดลบ5ก็สูงนะ
ไอ้ก็ลองดู มา
เบอร์9อีกทีนึง
เบอร์3
ลบ3
ลุกนั่ง3ครั้งเพื่อแก้ดวงคุณจะทำก็ได้หรือจะไม่ทำก็ได้นะครับ
ก็ทำสิครับรออะไร มาเวทีนี้คือจุดทำโทษของคนที่ดวงไม่ดี
อาจจะเป็นจุดของผม
วันนี้ไม่ใช่วันของคุณลบ3คะแนน
ลุกนั่ง3ครั้ง
เพื่อแก้ดวง
เราจะไม่ลบ3แน่นอน
1 2 3
อย่าเพิ่งปวดเข่าเลยลุก3ครั้งเอง
มันคือการแสดงเฉยๆของพี่ไปแล้ว
พี่โดมี5คะแนนนะตอนนี้ดูว่าผมได้เท่าไหร่ อ้าวเข้ามือพอดีเลยวะ เลข8 วันนี้ไม่ใช่วันของคุณงดเสี่ยง CMC 1 ครั้ง เราไม่มีแบบ
5 คะแนนด้วย
2 รอบติดไปเลยคือผมมาดวงซวยผมไม่เหมาะกับเกมอะไรอย่างนี้
คือ2รอบมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะมันก็เสี่ยงติดลบเหมือนกันนะสรุปคลิปเนี่ยโฟร์สบายสุดไม่ได้ทำอะไรเลย เบอร์2ทำอะไรก็ดวงดีสาธุ3ครั้งเพื่อรับคำทำนายสาธุ สาธุขอให้วันนี้โฟร์แพ้สาธุ
จะบ้าแล้วไปต่อเลย
คนดวงดี vs คนดวงไม่ดี เบอร์9อีกแล้ว ทำอะไรก็ดวงดีไปหมดเสี่ยงเซียมซีฟรีอีก1ครั้ง
อันนี้ล็อกผลหรือเปล่าอันนี้ล็อกผลหรือเปล่าไม่ประเด็นคืออันนี้ล็อกหรือเปล่า
ไม่ล็อกพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ดวงดีจังวะ
15พรข้อแรกหลังจากท่านเทพลาป่วยรับ1คะแนนดื่มน้ำวิเศษเสริมพลังเพื่อรับคำทำนาย
น้ำวิเศษก็คือ
ปิ้งมาอุ๊ย น้ำวิเศษมาจากท่านเทพ หมดขวด
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมพรีเซนเตอร์ ประเด็นคือมันกลับได้ไง เดี๋ยวแหละ ประเด็นคือผมอะ ไม่โดนลงโทษนะแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยไง อ่ะพี่โดนคนถือให้ผม
คือพี่กี่รอบแล้วเนี่ย
4 รอบแล้วเนี่ย
พี่ครบแล้วปะ
9 9 9 9
โอ้ย9ดวงดี เพราะว่าพี่เป่าให้ไง
อุ้ย ขอบคุณมากครับ ดวงดีระดับสูงของวันนี้นะครับผมทำอะไรก็ดวงดีไปหมดรับ5คะแนนเสี่ยง CMC ฟรี1ครั้ง เท่ากับที่ลบไปผมก็หายแล้วนะทุกคนมา พี่โดถือต่อ ดวงเรานี่มันตัว
เฮ้ย ใช้ดวงพี่ทำไมเนี่ย
ชูดวงให้ผมเลย11 โชคยังเข้าข้างคุณในวันนี้ท่านเทพยังคุ้มครองคุณอยู่รับ3คะแนนงดเสี่ยง
โชค
CMC 1ครั้งเพื่อให้เทพได้พัก
เฮ้ยได้มา8คะแนนนะรอบนี้
ไม่ต้องคุ้มครองก็ได้ท่านเทพ ไป
9อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยล็อกงงวะเนี่ย โกงอ่ะ
ดวงดีระดับสูงสุดของวันนี้ทำอะไรก็ดวงดีไปหมดรับ5คะแนนพร้อมเสี่ยงเซียมซีฟรีอีก1ครั้ง เดี๋ยวพี่เสี่ยงเผื่อโค้ดเอง
ผมแพ้โอ้ยเสียงหายไปไหน
อุ้ย15
โชคยังดีโชคยังเข้าข้างวันนี้พรข้อแรกหลังจากท่านเทพลาป่วยรับ1คะแนนดื่มน้ำวิเศษเสริมพลังเพื่อรับคำทำนาย
ท่านเทพผมไม่ได้หิวน้ำแล้ว ปริ้งอุ้ย น้ำอะไรนะท่านเทพ ผมอิ่มแล้วนะ มา น้ำวิเศษจากท่านเทพ
ทำไมผมไม่ได้บ้าง
หิวน้ำเหรอ
ไม่ผมไม่ได้สุ่มดีๆบ้างเลยอ่ะ
หิวน้ำเหรอโฟส
ไม่หิวครับ
ขอบคุณท่านเทพนะครับเดี๋ยวเอากลับนะฟิง
ต่อให้ฉันนั้นรู้ว่าเธอคิดอะไร
ในตาผมแล้วใช่ไหมฮะ
มาของพี่หมดละเหลือเอ้ยของพี่เหลือตาโค้ด เฮ้ย
เลข2ครับ ทำอะไรก็ดวงดีรับ3คะแนนสาธุ3คำรับ3ครั้งรับคำทำนายสาธุสาธุสาธุขอให้ครั้งสุดท้ายของพี่โด-5ด้วยเถอะครับสาธุ
ถึง-5พี่โดก็ไม่สะเทือน
ก็ไม่สะเทือน เพราะไอโฟนคาเชนมันเหลือแค่6คะแนนว่าตอนนี้6คะแนนไหมฮะ
3กับ3มาของพี่ครั้งสุดท้ายแล้ว
อย่าล็อกมงนะเลข9อีกนี้คือโกงแล้วนะอันนี้โกงแล้วนะ
อันนี้คือหมุนไม่ใช่อะไรนะหาเลข9 อยู่
หาเลข 9
9อยู่ไหนคือเราไม่ได้เลขอื่นกันเลยเหรอ
นี่ทำตำหนิมันวะเนี่ย
วิเลข3วิดวงไม่ดีระดับกลางของวันนี้วันนี้ไม่ใช่วันของคุณ-3คะแนนลุกนั่ง3ครั้งเพื่อแก้ดวงลุกนั่งเงี้ยหรอ <laughs> ยอมอยู่แล้ว
จริงๆพี่โดยอมโดนลบก็ไม่เสียหายนะ
วันนี้ออกกำลังกายเยอะมาก
ยอมโดนลบก็ไม่เสียอะไรยังไงพี่ก็ไม่แพ้นะวันนี้ รู้ยัง
ดวงพี่ดีอยู่แล้ว
โฟร์ตาสุดท้าย
วิ
อุ๊ยอะไรอะ
เบอร์10
โลดวงดีระดับต่ำ ทำอะไรก็ดวงดีไปหมดรับ1คะแนนปรบมือ1เซตแล้วสาธุรับคำทำนาย
เอ้ย 1เซตของพี่มี100ที เอ้าไม่ได้บอกว่า1เซตของใครของพี่มี100ที
ไม่ใช่ของพี่สิของคนปกติสิ มาครับตึงเติก สาธุ
เย้ เก่งมาก
ท่านเทพมาช้าไปนิดนะครับผมก็แพ้อยู่ดีนั่นแหละครับผม
คะแนนแต้มบุญของแต่ละคนในวันนี้
เรามาฟังกันดีกว่าใครเป็นผู้ที่ดวงดีที่สุดของวันนี้
นั่นก็คือ พี่โดนัทเองได้ไปทั้งหมด
นี่
20 คะแนน
โห
ส่วนคนที่ต้องไปเสริมดวงสักนิดนึงไหว้พระขอพรมูเตลูสักหน่อยนั่นก็คือโฟนนะคะได้ไป
ครับ
7 คะแนน
โอ้ย
โอ้ ไม่ถึง10จริงด้วย
ถือว่าห่างกันนิดเดียว ทีหลังอ่ะพี่บอกแล้วให้ไปไหว้พระทำบุญที่วัดบ่อยๆเชื่อพี่ยัง
ปกติครับ Birthday but with โฟร์คาเชน always ครับผม
ถูก
ทุกวันอยู่แล้วทุกวันคือวันที่โฟร์คาเชนสวยปกติครับทุกคน
แล้ววันนี้คนที่แพ้ก็ต้องโดนลงโทษอีกเช่นเคย
คือจริงๆอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
<laughs> พี่ไม่ได้อยากจะแกล้งโฟร์เลยนะ อันนี้เอาเป็นอะไรดีนะ
เดี๋ยวเราจะเอาบทลงโทษจาก CMC แล้วกันนะครับว่าได้อะไรแล้วเราเดี๋ยวผมให้พี่โดจับดีกว่า พี่โดน่าจะดวงขึ้นกว่าผม
อุ้ยพี่เล็งไปที่5อยู่นะขอเบอร์5นะ
ปั่นจิ้งหรีดนี้ผมกิ้งพี่ก็รับดูแลด้วยแล้วกัน
อ่ะ ใบที่5ก็คือ ใบนี้อ๋อใบนี้ใบที่1
โดดตบ3ครั้งเพื่อแก้ดวงอุ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยถือว่าดวงดีถือว่าดวงดีอยู่ให้โฟร์ทกระโดดตบนะครับเป็นการแก้ดวงของวันนี้ที่ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ
พี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับผมแล้วพี่โด
ว้ามากระโดดตบ3ทีเพื่อแก้ดวงของวันนี้นะครับขอกระโดดตบแบบคล่อมจังหวะ
ทำยังไงปกติดีกว่ามาครับเริ่มครับ1 2 3
โอเคเก่งมากเป็นการแก้ดวงของวันนี้แบบอันนี้คือเสียงในหัวไม่ต้องเป็นที่ 5นะ
กดอะไรผมมาเนี่ย นี่อ่านใจอยู่นะ
เฮ้ยตายละเขาอ่านใจเราได้ เย้จบไปแล้วนะครับผม
ใช่ครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามซีรีส์ของพวกเรานะครับผม The Boy Next World Series คนละกาลเวลาครับผมได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 22:45 น.นะครับผมทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับ
และดูออนไลน์เวอร์ชัน UNcut นะครับเวลา 23:45 บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้นนะ
ครับผมแล้วก็ฝากเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผมมีหลายเพลงมากเลยเนาะ
มีหลายเพลงมากแล้วก็เพราะทุกๆเพลงยังไงฝากทุกคนไปฟังด้วยนะครับบนสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมฟังกันเยอะๆนะ
ใช่ ใช่แล้วครับผม สามารถติดตามทุกการเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับผมได้ทาง MeMindY Official ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลา
ลาไปก่อนนั่นเองครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าคลิปของพวกเราสนุกยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
ใช่ครับผม กดแชร์กด Subscribe ใช่ครับ ใช่ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ